สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องสีนกชาแนลนะคะ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ มื้อนี้เดินทางมาที่วัดปู่สี่หกเนาะค่ะ วัดปู่สี่หกที่มีแม่ตะเคียนพิมพ์ผ้านะคะ เนาะ แล้วก็จะมาตามหวยนิมิตนำปู่นะคะ ว่าแม่พิมพ์ผ้าเพิ่นมาบอกละไปนะคะ ซึ่งมาทายแล้วนะคะ รอบหนึ่งรอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะ มาตามหวยโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมเนาะ มาตามโค้งสุดท้ายว่าจะได้มาเพิ่มบอหรือว่าเปลี่ยนตัวเลขบอเนาะค่ะเนาะกลับไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ เจ็ดห้าแปดเด้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่มาฝากปู่
เลขอันใด
เอ้ยเราซื้อลอตเตอรี่มาฝากเดี๋ยวมาตะนองหกสีมันล่ะ
โอ้
มาขอโชคนี่ล่ะ
จ้ะ
มาขอโชค
อืม ขอโชคน้ำยาแม่นี่ล่ะ
ขอโชคนำแม่ตะเคียนสั่นมันได้ได้ เจ็ดห้าแปดมาฝากปู่เนาะค่ะ
อืม เฮ้ยเพิ่นถือลอตเตอรี่ทุกงวดเลย
โอ้ค่ะ
ผู้เพิ่นมา
อืม
เลขท้ายเลขหน้าเลขหลังเลยยังเหลือวันที่หนึ่งมันก็ยึดแต้มเดียว
อืม
แม่แม่ใหญ่บ้านม่วงได้ตัวเล็กเนาะ
สองเจ็ด นี่บ้านมองในสองเจ็ด
สอง
อืมมาจุดธูปนี่บ่เจ้าค่ะ
แม่ใหญ่นั่นก็ถือ
บ่เพิ่นเห็น
แม่บ้านม่วงแล้วมาเราก็ถือคู่งวดด้วย
เพิ่นเห็น
เพิ่นเห็นสองเจ็ด
ถือซุงวดบ่พอ
สองงวดก่อนแล้วก็ได้
เออ
แล้วมาเธอได้ถือเลขแค่งวดกัน
เพิ่นได้ทุกงวดเด้เพิ่นมา
อืม จ้ะ
เมื่อก่อนมันก็ได้เพิ่นก็เห็นเจ็ดศูนย์ งวดมันนี่เพิ่นก็เห็นสองเจ็ดนี่
เพิ่นมาเอาซุงวดบ่ค่ะปู่
มาทุกงวดเพิ่นสิมา
อืม
งวดละสองเที่ยสามเที่ย
ผมว่าเรื่องกันสามหมวดแล้ว หมวดที่เจ็ดเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดมันก็ถือเจ็ดศูนย์มันก็ถือ
สามสี่งวดแล้วบ่พอ
สามหมวดแล้ว
อ่า
สามงวด
มาหลายงวดแล้วเด้เพิ่นมาเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นสิเห็นแล้วดอก
จ้ะ
คุณป้าลูกพ่อหลานมาได้ดีหรอก
อืม
มาดูก่อน เราหลงทางผู้เที่ยวแต่แบบว่า
<laughs>
เดี๋ยวตะวันฟ้ามาเอาเลย
อำเภอบ้านม่วงพู้นบ่
เพื่อนเมือง
ป๊าดไกลอยู่เด้อมานี่ ถ้าของปู่ก็ตัวเก่านี่ล่ะเนาะ
เก่านี่นะ บ่ได้ฝันอีกอยู่ บ่เพิ่นก็บ่วางได้ไหม
จ้ะ
เพิ่นแต่ว่าขันสองใบนี่ล่ะ นี่จะเป็นขันห้าขันแปดจ้ะ
<laughs>
เอาขันสองใบไม่มีเท่านั้นนี่
ขันหาขันแปดจะเป็นไปได้
เจ้าค่ะ
มีแต่ขันห้าขันแปดเท่านี้
โอ้ค่ะ
ผมเงยตั้ง เงยตั้งวงมันถึงตั้ง หนามันถึงเป็นชุดศูนย์เลยอุ่น
เพราะมันมุ่นเนาะ
อืม คันหาคันแปดหาแปดจั่งซี้บ่ปู่
ห้าแปดทั้งตัว
มีบ่ในนี้บ่มี
มันต้องแปดเจ็ด
มือได้แปดเจ็ด
แปดเจ็ดศูนย์แปดเก้า คันห้าคันแปดเด้
เพราะเพิ่นนั่นเพิ่นว่าซั่นเด้
อืม
เพิ่นก็บ่มานิมิตให้ปู่อีกบ่ค่ะงวดนี้
บ่
บ่มาติมาเทื่อเดียวเลย
เพิ่นสิมาเทื่อเดียวหั่นล่ะเฮ็ดแล้วเลย เรียกออกแล้วเพิ่นมาปั๊บเลยหรอก
จ้ะ
อืม ใส่งวดต้องงวดได้เนาะปู
เออให้ต้องว่าเลยบ่เกิน เร็วแล้วประมาณ สองสาม มื้อสิเพิ่นก็มา มานิมิตให้เห็นดอก
อืม
นี่นี่บ่ค่ะ
อืม
ตัวใดก็ค่ะปู่
เพิ่นเห็นนั่น
เจ็ดห้าสามบ่
เจ็ดห้าสามมาสามห้าเจ็ดนี่ล่ะเพิ่นเห็น
เห็นเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
นี่คือเห็น
เพิ่นนั่นขอแต่ลายมือเด้แต่อาทิตย์ก่อนพุ่น
เพิ่นขอมาขออยู่นี่ก็แม่นค่ะ
จ้ะ
เพิ่นได้เพิ่นก็ซื้อเลย
คือก็สองพันแปด
สองพันแปดเลยตัวเดียวเพิ่นซื้อ
แสนหนึ่งมันนะปู่
เออ
บนล่าง
บนล่าง
สองพันแปด โอ้พญานาค
เพิ่นเอาโทรศัพท์ถ่ายเพิ่นเห็นเลย
อันนี้ แม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชมแม่ตะเคียนพิมพา
เป็นตัวใหญ่ตึงๆมาเลย
โอ้ แม่หมูจุดถูกมาแล้วเด้อตัวหนึ่ง
มาตัวใดล่ะสีนก
สาม
สามมาแล้วว่าซั่น
สามมาแล้ว
สามกำลังมาเนาะค่ะ
เมื่อหานกจุดได้ตัวใดน้อ ลืมละ
มาเบิ่งโศกน้ำกันเด้อค่ะ สามกำลังมา
อืม
เมื่อก่อนคนได้หลายที่สองหาสองมันซื้อบ่ได้
อืม
จุดธูปขอนะเพิ่นนี่แหละ
ปู่จุดบ่จ้าเลื่อน
ก็อยากมาจุดมาขอ
จะมาจุดมาขอติ
อืม แม่ยายเพิ่นบ่ทันมาจุดเป็นบ่
มาที่หนึ่งแล้ว ได้สิบเก้าบานก็เพิ่นว่ามื้อเลขออกเพิ่นนี่มาอีก
ได้ วันที่หนึ่งเพิ่นบ่คะปู่
วันที่หนึ่งแต่ยามมื้อเช้า
อืมงวดที่แล้วเพิ่นก็จุดได้สองห้าห้าสองบ่ ยายเฒ่าๆกับหลานน้อยๆ
อันนี้ ว่ามันย่ายแถวๆนี้จ้ะแม่หมูจุดกำลังจุดค่ะจุดขอโศกจากแม่ตะเคียนเนาะค่ะ เบิ่งนะคะ เสียงโศกเนาะค่ะเนาะ <laughs> สีนกงงเลยเนาะ
อันนี้แปดเก้าสองเพิ่นมาจุดไว้เนาะแต่ว่าของแม่หมูคือเข้มแท้วะ
แมน เข้มแล้วเนาะ สามนี่กำลังขึ้นมาเนาะค่ะ
ตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนเดะ
ตัวจะ แมนแล้วค่ะสีนก
มันคือซ่าแท้วะ ซ่าบ่เพราะว่ามันซ่าอยู่เดะ
บ่ซาดอก
เอาค่ะ มาส่องเบิ่งแม่ตะเคียนนำกัน บัดห่ามีโชคมีลาภ <laughs>
นะคะผู้ใดมาเพิ่นก็ว่าได้สุขูสุคนอยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
มื้อนี้สิเป็นจังใดในโค้งสุดท้ายนี้เนาะค่ะ แม่หมูกับสีนกกำลังพากันมาตามหา ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แม่น
มาก่อน
<laughs> เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเนาะ คือหก เป็นหกเนาะค่ะเนี่ย ตัวที่สองคือหก กำลังใดนะคะเนาะ อดใจรออีกตัวที่สามเนาะค่ะ
มาขอนำแม่ตะเคียนจ้ะ
มาขอน้ำแม่ตะเคียน
ขอโชคขอลาภไปเสี่ยงนำกันนะคะท่านผู้ชม
ต่ออยู่รถปูนนะนก
ศูนย์แปดห้านี่บ่ปู่
จักตัวนี้ละ มันบอกมันมาบอกสามคืนก่อน
อืม
เฮ้อ แปดเนาะ อ๋อ
อืม
บ่ศูนย์
มาละบัดเดี๋ยว
นึกว่าแปดเนาะวะ หรือเก้า
จากเดี๋ยว คิดว่าศูนย์ว่ะ
เก้าบ่เป็นแล้ว
เอาละไป
เอาแล้ว เอาเลย
เอามาแล้วเนาะค่ะตัวที่สาม กำลังดำมาแล้วเอา
เออ นกก็คิดว่าศูนย์ เอา ถ้าแปดมันคือบ่เป็นคือตัวนั้น
จังวะ แม่คิดว่าศูนย์ล่ะ
เก้าอะ
บ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่ง แม่หมูจุดมักมาจุดขอโศกขอลาบจากแม่ตะเคียนพิมพ์ผ้าเนาะค่ะเนาะ กำลังนี่มาแล้วค่ะ สามกับหกมาแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายสิเป็นหยังมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ กำลังนั่นแหละค่ะ แม่นำหนึ่งเพิ่นมาจุดเดี๋ยวแม่หมูจุดให้เองเนาะค่ะเนาะ
<laughs> เก้ามั้ง สามหกเก้า
เออ เป็นนั่นนั่นไปเลย
อืม หกเก้า แน่แน่ <laughs>
อืม สามหกเก้า
มีตรงกับสำนักใดบ่ หกเก้า
บ่มี
มีแต่เลขโครงสร้างปู่หล่มไทรนี่หกเจ็ดแปด
แม่น
หกเก้าบ่มีเดะ
อืม
แม่นบ่ บ่มี
แม่นบ่
อืม
อืมอืม เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นสิให้เราบ่ล่ะคือดำเข้าแบบนั้น
จังหวะ
อืม
เก้าอีหลี
เบิดควันเหรอ เก้า
เก้าอีหลี
จ้ะ
จ้ะ สามหกเก้านะคะ
แม่หมูก็
ฝากเป็นแนวทางนะคะแม่หมูจุดใดสามหกเก้ามาขอจากนั่ง
จ้ะ
แม่ตะเคียนนะคะแม่ตะเคียนพิมพ์ผ้าอยู่วัด
แม่
ปู่สี่หกนะคะ
นี่เนาะค่ะสำหรับเลขปูนะคะ ปูบ่เปลี่ยนนะคะให้ตัวเก่านะคะศูนย์แปดเก้าสามแปดแปด แปดเจ็ดนะคะเมื่อกี้ปูว่า
ตัดท้องตัวเลยนะ
อันใดก็ค่ะปูตัดสองตัว
เออตัดท้องตัวเลย
เมื่อกี้ปูว่าคันหากับคันแปดนะคะท่านผู้ชมพิจารณาเอาเบิ่งเด้อค่ะ เลขสิออกอยู่ทะเบียนรถว่าซั่นเด้อปูว่า สามงวด สามมือซ้อนนะคะ เพิ่นมาเข้าฝันบอกปูว่าเลขสิออกอยู่ ป้ายทะเบียนรถนะคะเก้าศูนย์แปดห้าพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นโตโตเก่านะคะนี่ ค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางนะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ค่ะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ นะคะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ